สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะน้องไอเฟลกับน้องไอฟิลมาเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะ ที่สนามบินนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ จะมียีราฟนะคะ คอยต้อนรับเด็กๆนะคะโอ้ยีราฟนี่คือแบบก็จะเจอยีราฟนะคะ ยีราฟคอยาวมากเลยนะคะโอ้มีเยอะมากเลยนะคะ ยีราฟที่นี่นะคะ ยีราฟอืมมีทั้งม้าลายนะคะเขาเลี้ยงในที่เดียวกันเลยนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานมากเลยนะคะ สถานที่กว้างขวางมากเลยนะคะสวนสัตว์นี้นะคะอยู่ภายในสนามบินนะคะ ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ <coughs> เด็กๆก็สามารถเดินดูนะคะ หรือว่าจะนั่งรถกอล์ฟดูก็ได้ นี่ตัวอะไรเด็กๆอาปาก้า โอ้อาปาก้าอาปาก้ายืนอยู่ตรงนี้ นี่เสร็จแล้วมาเจออะไรเต่าโหเต่ายักษ์กำลังกินหญ้าอยู่เลยโอ้เต่ายักษ์เฮ้ยน้องไอฟิวกำลังดูตัวอะไรอยู่ มันหลบอยู่ในตรงนั้น เด็กๆเห็นหรือเปล่านี่มาดูเต่าอีกแล้ว นี่แต่เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ นี่เต่ากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่นี่เต่าถึงฤดูสืบพันธุ์หรือเปล่านะคะ เต่าอ้าวตัวนี้จะเป็นตัวอะไร หลบอยู่ตัวเล็กๆนะคะ โอ้โหจิงโจ้แคะนะคะอ่าตัวอะไร เมียแคทหรือเปล่าเมียแคทกำลังเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่นะคะอืมนี่นะคะเขาทำเป็นเหมือนจำลองให้สัตว์ต่างๆได้อยู่นะคะ นี่ตัวนี้ยืนโชว์เลย โชว์หุ่นนะคะ โชว์หุ่น โชว์หุ่นให้กับอ่านักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาดูนะคะ นี่เอาถ่ายรูปฉันเลย ถ่ายรูปฉันเลย นี่เรามาดูจิงโจ้แคะตัวนี้นะคะ ตัวอื่นๆเขานอนกันหมดเลย ตอนนี้แบบคัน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 ฉันคันฉันคันเฮ้ยเกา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 อ่าเกาให้ฉันหน่อยฉันคันคันเฮ้ยเอามาดูอะไรนี่เจ้าตัวเม่นอู้นี่คือเจ้าตัวเม่นนะคะเม่นมันนอนกันอยู่เต็มเลยโอ้มีสีขาวด้วย เอ้ย ตัวนี้นะแม่ชอบมากเลย ตัวนี้จะหน้าตาเหมือนกับคนแก่เลยนะคะ <laughs> ถ้าดูนะคะ นี่ตัวนี้นี่แต่หางยาวมากเลยนะคะ หางมีทั้งสีขาวสีดำนะคะ หางเขาสวยมากเลยอ่าเขาก็นั่งกันอยู่นะคะ นี่ เจ้าตัวนี้จื่อเจ้าอะไรเนี่ยชะนีน้อยหรือเปล่าโดดไปมาโอ้เจ้าตัวนกตัวนี้นะคะจะอยู่ในห้องแอร์นะคะ น่าจะมาจากต่างประเทศนะคะ ในทวีปที่หนาวเย็นนะคะ ตัวนี้อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ เปิดแอร์อยู่ส่วนตัวอยู่ตัวเดียวนะคะ นี่จะเป็นนกอะไรเนี่ย นกกระทา นกกระทาตัวเล็กๆนะคะอ่าเด็กๆเคยเห็นไข่นกกระทาหรือเปล่าอืม อ่ากรงนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนนี้นะคะ จะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ สัตว์ปีกทั้งนั้นเลยนะคะ จะเป็นไก่นะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ หลายสีนะคะ อ่า เด็กๆก็เดินดูอย่างสนุกสนานเลย อืม โซนไก่ทั้งนั้นเลย มาดูกันได้นะคะ ไม่ไกลนะ ไม่ไกลมากเนาะ อ่า นี่ นี่ yellow yellow ไก่ ไก่สีเหลือง ไก่สีเหลือง
แม่หมามาแล้ว
ไก่สีเหลือง ไก่หลายสายพันธุ์
แม่หมามาแล้วห้องห้อง
นี่นะคะ นี่ ติ๊ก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  อืม คุณพ่อกับน้องไอเฟล น้องไอเฟลก็ไปเดินดูชะนีนะคะ ชะนี
อยู่ไหน
ชะนีก็อยู่ในกรงค่ะ แล้วก็ผ่านมาอีกรอบนึง ก็มาเจอกับเจ้าเต่าวิ่กับเจ้าลิง โหนไปมาโดดไปมาอยู่นะคะ ค่ะ นี่ก็เดินไปเดินมา น้องไอเฟลก็สนุกสนาน จิกกะบู จิกกะบู <laughs> จิกกะบูไปด้วยนะคะ กลับมาดูเต่าต่อนะ อ้าว เจ้าตัวนี้นะคะ สุนัขจิ้งจอกนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ อ่า ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ไม่ค่อยร้อนนะคะ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ สามารถเดินได้นะคะ อืม นี่ตัวอะไรนอนอยู่ข้างในนะคะ ตัวอะไรเนี่ย คาราคัสนะคะ คาราคัส นอนอยู่ นอนหลับสบายเลยนะคะ ให้คนชม ตัวนี้ เอ้ย หางสี สีแบบนี้ เอ้ย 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 มันอยู่หลายที่มากเลยนะตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยหน้าตาน่ารักเชียว นะคะ โอ้โห อุ้ย ตัวนี้คือหมู หมู ตุ๊ดอุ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 ดใช่ไหมคะ
หมูอะไร
หมูอะไร
หมู
หมูแคะ อ่า
หมูให้อยู่ไหน
นี่ไงนอนอยู่นี่ไง เนี่ยโอ้ย ฟิวกับกับป้ามาดูอะไรเนี่ย
อยู่
เฮ้ย เอ้ย หลบอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว อยู่ตรงไหนนะ
อยู่อยู่ อยู่
อยู่ในรูเหรอ มองไม่เห็นเลย อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปดู เห็นไหมตัวอะไร
อะไร
อ้าว มองไม่เห็นอีกแล้ว
เห็นอะไร
เห็นอะไรล่ะ มันหลบอยู่ตรงนั้นไง ในรู นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ตัวนี้คือหมาป่านั่นเอง หมาป่านี่ สุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่เลย นี่กระโดดวิ่งไปมาวิ่งไปมาคือแบบเห็นแล้วแบบน่ากลัวมากเลยค่ะ ถ้าหลุดออกมานี่ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ เสียวมากเลยนะคะ มันวิ่งเร็วมากเลยนะคะ อ่า แม่ยืนดูนี่คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอย่างเร็วอะค่ะ นี่ เพื่อหาทางออกนะคะ ตรงฝั่งที่ลงไปนะคะ น้องก็จะอยากจะออกนะคะ อีนี่อันตัวนี้กำลังกินอาหารอยู่เลยนะคะ ไม่สนใจใครเลย แค่เคี้ยวอาหาร กุบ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 นะคะ อืม นี่ อ้าว พี่แอฟเฟลยังสนใจอยู่นะคะ สนใจกับอะไรเนี่ย หมาป่าแอฟริกาอยู่นะคะ อืม ดูหมาป่าคือวิ่งวนอยู่อย่างนั้นนะคะ หลายรอบมากเลยค่ะ นี่เจ้าตัวนี้ ปากแหลมแหลมเหมือนปากตุนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จุ๊บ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  นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ โซนนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซน อ่า เต่านะคะ แถวที่นี่นะคะ เต่ามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ อ่า เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เต่า เต่าหลายตัวหลายสายพันธุ์นะคะ อืม บรรยากาศเขียวขจีนะคะ มาก นี่ อ่า ดูนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกับตัวอะไรเอ่ย ให้เด็กๆทายสิคะ ตัวอะไร อีกัวน่า ตัวอีกัวน่านั่นเอง เห็นไหมคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ สีเขียว เพราะว่า อีกัวน่าเนี่ยนะคะ เอ่อ
แดง
เออ ป้องกันอันตรายนะคะ ก็จะปรับสีไปตามสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่นะคะ เห็นไหม อีกัวน่าตัวนี้อยู่ที่หญ้าสีเขียว ก็จะเป็นปรับสีตัวเองให้เป็นสีเขียวนะคะ อ่า ให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ จากศัตรูที่จะมาทำร้ายนะคะ อ่า ทำตัวเนียนนะคะ ทำตัวเนียนนะคะ อีกัวน่า อืม อ้าว เดินไปอีกนิดนะคะ ก็จะเจอกับฝูงแพะนะคะ น้องแพะของเรานั่นเอง น้องแพะอยู่บนเวทีนะคะ อยู่บนเวทีต้อนรับแขกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ นี่ บางตัวก็อยู่ใต้อะไรคะ ซุ้มนะคะ ซุ้ม บางตัวก็อยู่ข้างล่างนะคะ คอยรับอาหารนะคะ จากเด็กๆนะคะ จะเป็นหญ้านะคะ ที่นี่มีหญ้าขายด้วยนะคะ อ่า น้องไอเฟลกำลังเดินไปซื้อหญ้าค่ะ อ่า หญ้าที่นี่นะคะ จะขายมัดละยี่สิบบา
แม่อยู่บนไหน
ท ค่ะ มัดละยี่สิบบาทนะคะ
แม่อยู่บนไหน
น้องไอเฟลก็หยิบมานะคะ เอาจ่ายตังค์ให้แม่ค้าค่ะ เอาหยิบมาหนึ่งมัดค่ะ มัดนั้นยังไม่ได้แกะค่ะ มัดนี้ค่ะ โอเค หยิบได้แล้วค่ะ เดินไปเลยนี่ เอาหญ้า น้องแอนฟิลก็เอาหญ้าให้กับ แพะนี่ แพะดีใจใหญ่เลยนะคะ แย่งกันกิน แย่งกันกิน หญ้านะคะงำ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 ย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 ำอ่าอร่อยมากเลยโอ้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 ยดึงดึงอ้ายดึงของพี่แอนฟิวทำไมเนี่ยเจ้าแพะเจ้ามาดึงหญ้าของพี่แอนฟิวไปหมดเลยพี่แอนฟิวตกใจหมดเลย ใช่ไหมอ้ายยำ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 อ้ายดึงไปแล้วอ้ายแอนฟิวตกใจหมดเลย โอ้ยสนุกสนานนี่เดินมาอีกคงนึงแล้วตรงนี้นี่อยู่เยอะแยะเลยมีนกด้วยอ่า นกแก้วหรือเปล่านกอะไรเนี่ย ฮะหัวสีเหลืองๆนี่ให้อาหารม้าน้อยด้วย ม้าตัวเล็กนี่ม้าตัวนั้นเดินมาตัวเดินมาแบบช้าๆมากเลย เหมือนจะไม่สบายหรือเปล่านะม้าตัวนี้เป็นอะไรนะไม่เดินช้าจังเลยนะ หรือว่าหิวหญ้า กลัวเด็กๆเอาหญ้ามาให้ กลัวเด็กๆวิ่งหนีหรือเปล่านี่ฝั่งนี้จะเป็นม้าเยอะแยะนะคะแต่แต่อยู่ไกลอ๋อไม่ใช่ม้าสิตัวอะไรเนี่ย กวางกวางเขาแหลมมากเลยใช่ไหม ตัวอะไรนะเขาแหลมยาวๆเลยมองอยู่ไกลๆนู่นไม่มาใกล้คนเลยนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ย ฮะ ตัวอะไรคะตัวแรดหรือเปล่า
เดี๋ยว
ใช่ไหม โอ้ยตัวใหญ่มากเลยตัวแรด
มันเดินไปไหน
เออมันเดินกินอาหารหรือเปล่านี่อยู่ที่โคลนเลย เป็นโคลนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยตัวแรดอยู่เนี่ยในนี้จะมีสามตัวนะคะในนี้แรดนะคะนี่ตัวนี้อยู่มาใกล้ๆมาใกล้ผู้คนหน่อยอีกสองตัวอยู่ไกลตรงนู้นไกลไกลๆเลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะอ่า นี่ก็เดินกินอาหารไปนะคะ นู่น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 อีกสองตัวอยู่ตรงนู้นเลยอ่ามาดูสิงโตขาวค่ะสิงโตขาวนะคะในที่นี้มีสิงโตอยู่สองตัวนะคะมีตัวผู้กับตัวเมีย อ๋อตัวผู้จะเป็น อะไรเนี่ยตัวผู้มีขนที่หน้านะคะฝุ่นฟูๆนะคะคือตัวผู้นะคะสังเกตได้อ้าวพ่ออุ้มพ่ออุ้มขึ้นดูเลยสิเพราะว่าเด็กตัวเล็กๆนะคะมองไม่เห็นนะคะต้องให้คุณพ่ออุ้มนะคะ อืมนี่คุณพ่ออุ้มดูอ้าวอีตัวผู้ตัวผู้นอนไปแล้วนะเหลือตัวเมียนั่งเฝ้าเธอเธอตื่นสิเนี่ยตัวเมียเรียกเธอตื่นสิมีเด็กๆมาดู อ่ะอ่ะไม่ดูละไปดูอะไรดีเสือโคร่งไปดูเสือโคร่งดีกว่าเนาะ อืมตื่นเต้นกันมากเลยเด็กๆเสือโคร่งได้ดูเสือโคร่งแบบใกล้ชิดมากเลย นี่ดูแบบใกล้ๆนี่เลยนะคะแต่ต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะอืม อ่ะซูมเข้าไปดูใกล้ๆอ่านี่เสือโคร่งก็เดินเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะคะ
หาไอ
อืม นี่มาดูกวางเจ้ากวางน้อยน่ารักนะคะอ่าเจ้ากวางน้อยน่ารักมากเลยอ้าวนี่เจ้ากวางนะคะกวางตัวเล็กๆนี่นะคะเขากำลังจะงอกเห็นไหมคะเขายังไม่เป็นรูปโค้งงอนะคะกำลังแหลมๆอยู่อ่ะเดินตรงไปเดินตรงไปก็มาดูโซนนี้ก็จะเป็นอะไร นี่ตัวนี้นะคะอ่าแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะว่าชื่อตัวอะไรเขาไม่ได้ติดป้ายมันหรือเปล่าอ่ะค่ะจะหน้าตาเหมือนกับกระต่ายนะคะแต่ก็ไม่ใช่กระต่ายนะคะอืมอยู่ใกล้ๆกับนี่กวาง